ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาหาหน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มก่อนมื้อนี้ ถ้ามันได้หลายก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มอะไรพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็ได้ มาลองมึงเด้อพี่น้องเด้อ มันสิออกหลายแล้วบ่หรือจังใด เพราะว่าเหิงแล้วบ่ได้มา ส่วนทางป่ายูคานี่พี่น้อง ทางนี้ ตั้งแต่พูนแหละข้าวพูนแหละ บ่ได้มาใกล้ ไปพี่น้องไปเบิ่งดู มาเห็นก็มีหน่อเล็กหน่อน้อยอยู่พี่น้องขึ้นสีสักลากขึ้นสูง โอ้ทางผมก็ได้เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางในก่อนพี่น้องเลย ไปเบิ่งดู ไปเลาะเบิ่งทางในมึงดู มาเบิ่งมุมนี้ก่อน เบิ่งก่อนนี้ก่อนพี่น้อง นี่ก่อนนี่ เดี๋ยวเบิ่งคืน โอ้ยเขาเจ้ามาเอาแล้วอันนี้ โอ้ยเขาเจ้าเอาหมดแล้ว ฮะ หมดแล้ว โอ้ยมาเอามือนี้ซ้ำน้านี่โอ้ยเดี๋ยวแล้วแบนนี่ โอ้ พูดอ่ะ เขาเจ้ามาเอามือนี้เมื่อกี้นี่นะนี่ใหม่ๆนี่ โอ้ย บ่ได้หน่อไม้แล้วเป็นนี่ เอาหน่อสั้นเอาพี่ เขาเจ้าบ่เอา หน่อสั้น นี่ดิ นี่หน่อสั้น เขาเจ้าบ่เอาดิเขาจะเอาแต่หน่อยาว นี่ นี่ดิ หน่อใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย เอา หาไปเรื่อยๆพี่น้อง มาเบิ่งนี่ก่อน โอ้คนกระเจ้ามา ก็เอาใหม่ๆได้ นี่หน่ออันนี้ กระเจ้าคือเบาสัตว์นะนี่ พี่ดา โอ้ยหักเอาก่อน หักเอาก่อนหักเอาก่อน มันยาวแล้วพี่น้อง ยาวแล้ว โอ้พี่ เอาสองหน่อนี่แหละอันนี้ อยู่นี่ ก่อนนี้ดู เต็มทางนี่เลยล่ะ หน่อนี่ โอ้ยมันจักหน่อนี่ มันติดกันสองหน่อเอา สั่นหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใช้มือเดียว <laughs> นี่ โอ้ย ก่อยากนะ มันสองหน่อติดกันมัน ก่อยาก นั่น สองเนาะ นี่ นะ อันดี ใหญ่อยู่ได้พูดอะ หน่อนี่ก็ได้ บักใหญ่เลย นี่ดิ เอา ไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ โอ้ นี่ก็เอาก่อน นี่ นี่ดิ นั่งไปเบิ่งก่อนอยู่ทางใต้ โอ้ พุ่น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  ว้ายลงไปเอาเลยพี่น้องเอ้ย หน่อบักใหญ่ พูดนะ พูดนะหน่อไม้ เดี๋ยวลงไปก่อนพี่น้อง อันนี้มันสั้น อันนี้แม่น้ำสงคราม นี่ หน่อไม้นี่พี่น้อง หน่อบักใหญ่เลยพี่ หน่อไม้ พี่ครับพี่ หน่อนี่ก็ได้ นี่หน่อนี่ก็ได้พี่น้องยาวๆพี่ ยาวเลยก็มีพี่น้องเอ้ย โอ้หน่อสั้นก็มี เดี๋ยวก็ทางนี้แล้วจะไป เบิ่งฝั่งนั้นโอ้หน่อนี่พอดีงามเลยนี่ เอาหน่อยาวก่อน หน่อยาวก่อนพี่น้องเอ้ย พี่ดา พี่ดา โอ้ พูดหนา ตกลงห้อนน้ำซะแล้วเนาะ บ่ได้เด้อันห้อนไปพุ่นเลย หน่อนี่ก่อน โอ้โอ้ โกไม้เด้นี่ นั่นน่ะแม่นอีหลี โอ้สั่นเลยเด้ สั่นจังหน่อยดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามือเดียวเด้ เอาไว้หันก่อน ก็มืดคู่อันก่อนทางนี้ ที่บ่ตกน้ำมัน โอ้โอ้ตก โอ้ย่านตกอยู่ดอก <laughs> โอ้ย เดี๋ยว สิพยายามดึงเข้ามา เอาอยู่หั่น ตกลงหั่นบ่เป็นหยัง เดี๋ยวจะไปเอา อ๋อ ทนหน่อนี่พี่น้อง เอาหน่อนี่ก่อน เดี๋ยวเบียนมาทางนี้ พี่ดา อ๋อ บักใหญ่เลย พี่ดา เอาหน่อนี้ก่อน นี่ นี่ เอาหน่อนี้ก่อน ระวังพี่น้อง ย่านตก นี่ เอาขึ้นไว้เทิงพุ้น ปักนี้บาด กอพี่แหละ โอ้โห บักใหญ่เลย โอ้ พอต่ำๆ ไว้ โอ้ ตก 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 โอ้ เอา ใครดอก โอ้ เกือบฮอดน้ำ มาบาดนี้ ด้านนี้บาดนี้ เฮ้ย โอ้ ยาวอันนี้ พูดอะ ยาว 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 พูดอะ เดี๋ยวหักก่อนพี่น้อง ยาวโพด ดิ มันแล้วจะเอาขอข้อเอาตัวนั้น มันยาวเกิน เอาตัวนี้ ระ อุ้ย ตัวนี้เด้ อันนี้เด้ นี่เด้ มันก่อน หักได้บ่เนาะ บ่คาบ่ เอ้า โอ้ย หนาม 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 เดี๋ยว เอ้า นั่น โอเค พี่น้อง แบบนี้ ได้การ ยังอีกหน่อหนึ่งได้พี่น้องเอ้ย จักสิถึงบ่ถึงในบาด อยู่ใน ถ้าบ่ถึงก็เอาขอดึงเอา ขอเกาะเอา ลงมาเด้อ สั่นในจักหน่อยได้พี่น้องเอ้ย อันนี้ เอา ตัวนี้เด้สะ ยืดถึงอยู่หน้านี่ บาดนี่ เอาเด้อ เด้อ ยืดถึงอยู่ อันดี ห่าน เอา การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พูดอะ กอเดียวได้นี่ พูดอะ บ่ธรรมดาเด้ พู้น กอเดียว เอา หาไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย หาไปเรื่อยๆ ก่อน พี่น้อง กอนี้ก็ได้ พูดอะ ยาวแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อสั้นก็มีดอกว่า หน่อสั้นก็ได้ พู้น อันนั้นก็ยาวแล้วอยู่พู้น พู้น หน่อสั้นพี่น้อง มีอยู่สองสามหน่ออยู่นี่ พู้นนะ แต่เอายากขนาดได้พี่น้องเอ้ย เอา กอซะก่อนพี่น้องเอ้ย ขอกอซะก่อนเถาะ เด้พี่น้อง เอาขึ้นมาเลย สามหน่อ นี่แต่หน่อใหญ่ๆ ได้ เออ นะ หน่อไม้ หน่อใดก็ได้ เอา หาไปเรื่อยๆ ก่อนพี่น้องเอ้ย หาไปอีกก่อน มึงดู ก็ได้บ่เนาะอันนี้เนาะ ได้การอยู่เว้ย นั่น โอ้ ทางพุ้น อย่าไปฟากนั้น ทางพุ้น อันนี้อยู่เนาะ ก่อน นั่น ดูดิ ไปหารถพุ้นบาดนี้ พอ ไป พี่น้องบาดนี้ มาเมือบาดนี้พี่น้องเอ้ย พอแล้วล่ะ เซาเมื่อย พี่น้อง มื้อใหม่จั่งมาเอาอีก หน่อไม้ก็ได้แน่อยู่ แต่ก็บ่หลายเท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย เอาไปเทื่อละเล็กละน้อยเอา เอาเทื่อเดียวหลาย โอ้ มันบ่ไหวดอก เมื่อยแฮง หาหน่อไม้นี่ พอมันได้ม่น พุ้น ได้หลายเติบเลยละหน่อไม้ก็ได้ ดูดิ ดูดิ หน่อไม้ มีแต่หน่อบักใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ขนาดเลยเด้ หน่อไม้ สุดยอดเลยพี่น้อง มีแต่หน่อใหญ่ๆ เอามือเฮ็ดส้มพี่น้องเอ้ย เอาส่ำพอเฮ็ดแล้วนะ แต่ละมื้อนะพี่น้อง มื้อใดว่างก็จั่งมาหาเอา มื้อใดว่าง มื้อใดบ่ว่างก็บ่ได้มา นี่ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ